กฎแห่งกรรมในพระไตรปิฎก เปรตปากสุกร กฎแห่งกรรมในพระไตรปิฎก เปรตปากสุกร ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เวรุวันวิหาร ณ กรุงราชคฤห์ ทรงปรารภถึงสุกรมุขเปรต ให้เป็นเหตุ จึงทรงตรัสเล่าเรื่องที่มีมาแล้วแต่อดีต ความว่า ในพระศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้บวชเข้ามาในพระศาสนาด้วยความเลื่อมใส ดำรงอยู่ได้ด้วยความเพียรพยายามที่จะสำรวมกาย แต่ไม่รู้จักประมาณ รักษาวาจา ชอบซุบซิบนินทาว่าร้ายแก่เพื่อนภิกษุผู้มีศีลทั้งปวง ใครผู้ใดจะแนะนำสั่งสอนให้ละวาจานั้นเสีย ภิกษุนั้นก็หาได้ยอมละวาจาทุจริตนั้นๆไม่ ต่อมาครั้นภิกษุนั้นตายลง ได้ไปบังเกิดในนรกหมกไหมอยู่สิ้นเวลานานแสนนาน นับได้หนึ่งพุทธันดรพอดี เมื่อพ้นจากนรกนั้นแล้ว ก็ได้มาบังเกิดเป็นเปรตอดอยาก อยู่ณเชิงเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ เหตุเพราะยังเหลือเศษบาปที่กล่าววาจาทุจริตนั้นอยู่ เปรตภิกษุตนนั้นมีรูปกายสีดังทอง มีปากดุจดังสุกร ขณะนั้นพระมหาเถระนารทะ พักอยู่บนยอดเขาคิชกูฏ เวลารุ่งเช้า พระเถระเจ้าจึงห่มจีวรถือบาตร เพื่อเตรียมตัวจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พอเดินมาถึงตีนเขา พระเถระเจ้าจึงได้เห็นเปรต ผู้มีกายรุ่งเรืองดุจดังทอง มีปากดุจดังสุกร จึงได้เอ่ยถามขึ้นว่า ดูก่อนผู้จมทุกข์ เหตุใดผิวกายของเธอจึงรุ่งเรืองส่องสว่างไปในทิศทั้งหลายดุจสีทอง แล้วปากของเธอนั้นเล่า ทำไมถึงเหมือนกับปากสุกร เธอได้ก่อกรรมทำบาปอะไรไว้ในปางก่อน เปรตนั้นจึงกล่าวตอบพระเถระเจ้าขึ้นว่า ข้าแต่พระนารทะเถระเจ้า ร่างกายของข้าพเจ้ามีรูปร่างเหมือนกับร่างกายมนุษย์ทั่วไป แต่เหตุที่มีผิวกายรุ่งเรืองดุจดังทอง นั่นเป็นเพราะสมัยที่ข้าพเจ้าบวชอยู่ในพระศาสนาของพระศาสดา ผู้ทรงนามว่ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใส ดำรงตนที่จะขวนขวาย สงบระงับ รักษากายด้วยความสำรวม ด้วยอานิสงส์ผลบุญดังนั้น จึงทำให้ข้าพเจ้ามีรูปร่างดุจดังมนุษย์ แต่มีสีกายรุ่งเรืองดังทอง ส่วนเหตุที่ข้าพเจ้ามีปากเหมือนดังสุกร เหตุเพราะตอนที่ข้าพเจ้าบวชอยู่ ไม่ขวนขวายที่จะสงบระงับ ไม่สำรวมวาจา เอาแต่ว่ากล่าว นินทาดุดาว่าร้ายให้แก่เพื่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงศีล แม้จะมีผู้ปรารถนาดี คอยแนะนำพร่ำสอน ข้าพเจ้าก็ไม่อาวรณ์ที่จะละวาจาทุจริตนั้นๆ ด้วยเหตุแห่งวจีทุจริตนั้น จึงทำให้ปากของข้าพเจ้ากลายเป็นปากสุกรดังท่านเห็น ข้าแต่พระนารทเถระ เมื่อท่านได้เห็นสภาพร่างกายและปากของข้าพเจ้าแล้ว ขอท่านจงถือเอาเป็นอุทาหรณ์สอนตนว่า เราจะไม่ทำบาปด้วยปาก อย่าทำเหตุให้ปากต้องลำบาก เพราะกล่าววาจาชั่วหยาบ ถ้าเป็นผู้ปากกล้า ไม่สงบสำรวม กล่าวว่าวาจาจาบจ้วงผู้ทรงศีล ท่านก็จะมีปากดังสุกรเช่นข้าพเจ้า เมื่อพระนารทเถระเจ้า ได้สดับวาจาของเปรตปากสุกรจบลง ท่านจึงได้เที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ต่อไป ครั้นกลับจากบิณฑบาตฉันอาหารแล้ว พระเถระเจ้าจึงไปเข้าเฝ้าพระบรมสุคตเจ้า แล้วทูลเรื่องที่ท่านได้เห็นเปรตปากสุกรให้พระพุทธองค์ได้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนนารทะ เปรตตนนั้นเราได้เคยเห็นมาแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงได้มีพระพุทธฎีกา ตรัสแสดงโทษของวจีทุจริต และคุณแห่งวจีสุจริต ให้พระนารทะพร้อมภิกษุทั้งหลายได้ทราบความว่า วจีทุจริต เหตุที่ทำให้เป็นเปรตสี่อย่างคือ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ผู้ประกอบวจีสุจริตจักมีผลมิให้ตกนรก และมิต้องมาเป็นเปรต มีสี่อย่างคือ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ วาจาสุจริตของเราให้คุณแก่เราได้ วาจาทุจริตของเราก็ให้โทษแก่เราได้เหมือนกัน